สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องทางเพจแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้มาไลฟ์ให้คำปรึกษานะคะ พร้อมกับให้ความรู้ในเรื่องของพัฒนาการลูกค่ะ ใครเข้ามาแล้วกล่าวทักทายกดไลค์กดแชร์ให้พี่กัลนิดนึงค่ะ วันนี้พี่กัลจะมาพูดถึงเรื่องพัฒนาการลูกตั้งแต่แรกเกิดถึง 5 ปี มีลูกวัยอะไรกันบ้างคอมเมนต์บอกพี่กัลได้นะคะ แล้วก็จะบอกถึงว่าเราจะส่งเสริมหรือว่ากระตุ้นยังไงแบบสั้นๆสรุปรวมนะคะ แต่ละช่วงวัยมาฝากค่ะนะคะ ช่วงนี้มาแนะนำของเล่นเพราะว่าอะไรรู้ไหม <laughs> เพราะว่าตอนนี้เรากำลังซื้อของลดหย่อนภาษีกันได้นะคะ ก็ใช้โอกาสช่วงนี้ค่ะ ไปซื้อของเล่นที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการลูก ต้องบอกว่าพัฒนาการลูกเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่ใช่ว่าปล่อยแล้วขึ้นแล้วมันจะดีเอง เราต้องมีการกระตุ้นนะคะ กระตุ้นนะคะ คุณพ่อแม่เล่นกับลูกอุ้มกอดบอกรักนะคะ แล้วก็สิ่งที่ช่วยอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของเล่นที่เสริมพัฒนาการ เทคนิคในเวลาที่เราเลือกของเล่นเสริมพัฒนาการลูกต้องบอกว่าเราควรจะเลือกที่มันไม่ยากเกินไป ถ้ายากเกินไปลูกจะท้อ แต่ถ้าง่ายเกินไป ก็จะไม่ทำให้เกิดพัฒนาการที่ดีหรือไม่เสริมพัฒนาการนั่นเองค่ะ นี่คือหลักการเลือกของเล่นง่ายๆเลย เดี๋ยวมาดูพัฒนาการด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงกันนะ การส่งเสริมพัฒนาการลูกนะคะ วัยนี้ 0-3 เดือนทำอะไรได้บ้าง แน่นอนค่ะ อุ้มกอดบอกรักยังสำคัญค่ะ ยังจำเป็นทุกช่วงวัยอยู่แล้ว สบตาพูดคุยเสียงสูงเสียงต่ำนะคะ เวลาที่เมื่อก่อนนะเราเป็นแม่เราไม่มีลูกเราจะไม่ค่อย มี acting นะ ไม่มีเสียงสูงเสียงต่ำพอมีลูก โดยสัญชาตญาณแล้วทุกคนทำได้ค่ะ เสียงสูงเสียงต่ำให้เขาฟังโทนเสียงที่มันต่างกันนะคะ เล่นหูเล่นตากับลูกนะคะ ส่วนของเล่นนะคะที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็นพวกโมบายของเล่นที่มีเสียง กุ้งกิ้งเขย่ามือต่างๆนะคะ เดี๋ยวพี่กัลไปเอามาให้ดูนะคะ พอดีมีคุณแม่มาทิ้งไว้ให้พี่กัล มีคุณแม่เอามาทิ้งไว้บริจาคไว้ให้นะคะ เดี๋ยวพี่กัลดูซิ มี อันนี้เนาะ เดี๋ยวจะได้ให้ดูกันนะคะ ประมาณไหน อันนี้ยังไม่มีเสียง อันไหนมีเสียงเมื่อกี้เห็นกุ้งกิ้งอยู่อันหนึ่ง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ <laughs> อันนี้จะแบบของเล่นเขย่ามือจะไม่มีเสียงจะเป็นตุ๊กตาแบบนี้ อันนี้นะคะ ซื้อได้เลยนะ <laughs> ถ้าพวกแบบนี้บอกว่ามันเขย่าแล้วมันมีเสียงนะคะ กุ้งกิ้งอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ให้ลูกเล่นนะคะ ต่อไปค่ะ วัย 4-6 เดือน พัฒนาการเป็นยังไง วัยนี้ลูกต้องคอชันแข็งแล้วนะทุกคน ใครยังไม่แข็งต้องให้คอชันแข็งก่อนนะคะ ถ้าจับคว่ำจะยกศีรษะ พ้นพื้น ศีรษะและอกพ้นพื้นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ศีรษะและอกพ้นพื้นหมายถึงว่ายกถึงตรงนี้นะคะตรงอกนี่ นะคะ ชันคอขึ้นใช้แขนเท้านะคะ คอแข็งแล้วนะอย่างนี้นะคะ เริ่มมองตามสิ่งของนะคะเดี๋ยวทำให้ดูนะคะ มองตามสิ่งของยังไงนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่นะคะมองตามสิ่งของเช่นสมมติว่าเราหลอกล่อลูกด้วยของเล่นชิ้นนี้เป็นต้นนะคะ เรานะคะระยะ1ฟุตนะคะ1ฟุตนะคะให้ลูกมองนะคะแล้วเราก็เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง เขามองตามนะคะถ้าเขาหันมองตามแสดงว่าเขาหันมองนะคะตาม สิ่งของที่เราเคลื่อนที่นะคะการมองเห็นเขาก็ปกตินั่นเองค่ะนะคะ ต่อไปนะคะพัฒนาการอะไรอีกวัยนี้นะคะพลิกคว่ำพลิกหงาย ได้แล้วนะวัยนี้นะคะ ชอบจับสัมผัสนะคะเริ่มมองเห็นชัดขึ้นนะคะ บางคนฟันเริ่มขึ้นนะคะ ถ้าชอบจับสัมผัสให้หาสิ่งของที่มันแบบมีเสียงกุ๊บกับกุ๊บกับแล้วก็แบบ อย่างนี้ให้ฟังด้วยให้สัมผัสด้วยจะกระตุ้นให้เขาเกิดการสัมผัสนะคะหรือสิ่งของที่มันมีของที่มันมี texture ในตัวที่มันต่างกันนะคะ หยาบบ้าง ไอ้นี่บ้างเรียบบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้เขาดูนะคะ ให้เขาจับนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบอันนี้ นะคะยางกัดฟันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็กัดได้นะคะ ของเล่นสำหรับวัย 4-6 เดือนก็ต้องบอกว่าเป็นของเล่นแบบ เพยิมนะคะเมื่อกี้ตุ๊กตาพวกนี้นะคะให้เขาจับนะคะกุ๊บกับกุ๊บกับนะคะ หนังสือผ้านะคะหนังสือผ้านะคะแล้วก็พวกอันนี้ค่ะพวกกระตุ้นพัฒนาการมีกระจกมีอะไรอย่างนี้กุ้งกิ้งนะคะอย่างนี้ได้ประมาณนี้นะคะ วัย 7-9 เดือนเป็นอะไรอ๋อ 4-6 เดือนเนี่ยจับคอชันแข็งเนี่ยเราก็จับลูกนั่งได้เก้าอี้หัดนั่งอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาใช้ได้เลยนะคะ เก้าอี้หัดนั่งเพยิมค่ะสำหรับวัยนี้ถ้าของเล่นชิ้นใหญ่ๆนะ 7-9 เดือนเป็นยังไง 7-9 เดือนเนี่ยพัฒนาการนั่งได้มั่นคงค่ะยืนเกาะจ้องมองหนังสือได้นาน 2-3 วินะคะ หันตามเสียงเรียกชื่อเรียกชื่อน้อง น้องจันจ้าหันมาอะไรอย่างนี้เล่นจ้าเอ๋นะคะการเล่นจ้าเอ๋เป็นการเล่นที่ไม่ต้องลงทุนนะคะ เรียนเสียงพูดนะคะ ลุกขึ้นจากท่านั่งนะคะ จากท่านอนเป็นนั่งคืบคานหยิบจับของได้ดีขึ้นนะคะ วัยนี้ก็คือจะคานนะหลักๆก็คือบอลชวนคานของเล่นนะคะเสือรองคาน เสือรองคานนะคะใช้ยาวๆได้นะคะหนังสือผ้าบล็อกหยอดค่ะ สำหรับวัย 7-9 เดือนนะคะ มีลูกวัยไหนคอมเมนต์บอกพี่กันบ้างนะคะ ต่อไปค่ะ วัยเท่าไหร่ต่อ 10-12 เดือนนะคะ ก็จะเป็นแบบยืนนาน 2 วินาที เกาะเดิน หยิบของชิ้นเล็กนะคะ โบกมือแสดงความต้องการ หรือเล่นสิ่งของตามประโยชน์ได้ เช่น เอาหวีมาหวีผม เอาแก้วน้ำมากินน้ำ หรือป้อนช้อนกับตุ๊กตา เอาตักของอาหาร ป้อนตุ๊กตาอะไรอย่างนี้นะคะ วัยนี้เราต้องกระตุ้นให้เดินนะคะ ถ้าเริ่มเกาะยืนได้อาจจะเป็นแบบพวกข้อกั้นอะไรอย่างนี้ สอนให้บอกความต้องการนะคะ ของเล่นก็จะเป็นกระตุ้นให้ยืนให้เดินก็พวกโต๊ะกิจกรรมนะคะ แล้วก็มีจับชิ้นหยิบของชิ้นเล็กก็จะเป็นพวกบล็อกหยอดนะคะสำหรับ 10-12 เดือนนะคะ1-2 ปีนะคะ 1-2 ปีจะเริ่มขีดเขียนได้พูดได้นะคะ พูด 2 ขวบเนี่ยจะพูด 2 คำติดกัน เริ่มเดินได้เดินช้าสุดได้ขวบครึ่งนะคะ วิ่งได้วันนี้จะจับถือแก้วน้ำตักอาหารกินเองได้แล้วนะคะ วันนี้ของเล่นจะเน้นเรื่องของแบบพวกกล้ามเนื้อมัดใหญ่นิดนึงก็คือพวกจักรยานทรงตัวนะคะ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร จักรยานทรงตัวนะคะรถขาไถสกูตเตอร์ต่างๆนะคะ แล้วก็ ของเล่นแบบที่เลียนแบบของจริงนะคะ เขาจะรู้จักหน้าที่เนาะพวกหนังสือภาพต่างๆค่ะ ต่อไปวัย 3-5 ปีนะคะ 3-5 ปีเนี่ย ลูกจะทำตามคำสั่งต่อเนื่องได้2กริยา เช่นหยิบแก้วน้ำให้แม่หน่อย ก็หยิบแก้วน้ำให้แม่ ไหนป้อนข้าวน้องตุ๊กตาอะไรอย่างนี้นะคะ เริ่มถามคำถามแล้วนะคะว่า อะไรใครอะไรทำไมที่ไหนนะคะ เป็นเจ้าหนูจะไม่นะคะ พูดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาได้ ไปเที่ยวไหนมาลูก ไปดูหมูเด้ง ไปสวนสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะพูดได้ว่าเขาเพิ่งไปไหนมาหรือว่าแม่ไปไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ รู้จักเพศตัวเองแล้ว บอกเพศตัวเองได้แล้ว รู้ว่าผู้หญิงผู้ชายต่างกันยังไงนะคะ พูดขอหรือว่าพูดขอบคุณได้นะคะ เล่าเรื่องสั้นๆได้นะคะ ตามที่นิเขาเคยฟังมาจากนิทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้จักจำนวน5นะคะ 3-5 ปี รู้จักจำนวน5นะคะ ยืนขาเดียวได้นานขึ้น ปีนป่ายบันไดได้ ถีบจักรยาน3ล้อได้นะคะ ของเล่นก็จะเป็นแบบ เล่นแบบให้เราการส่งเสริมคือเล่นแบบมีกติกาค่ะ ร้องเพลงลูกนะคะ ตัดกระดาษให้หัดเล่าเรื่องนะคะ เล่นทรายเล่นบทบาทสมมุติสำหรับวัยนี้นะคะ นี่เป็น พัฒนาการแล้วก็การเล่นการส่งเสริมพร้อมกับของเล่นที่พี่กัลนำมาแนะนำในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตอบคำถามกันนะคะ กับให้กับคุณแม่นะคะ ทุกช่องทางค่ะ พวกของเล่นพวกนี้เนาะถามพี่กัลคือถ้าเราซื้อเนี่ยลูกสมมติว่าลูกอายุ6เดือนนะคะ เราจะซื้อเนี่ยก็ซื้อ6เดือนอัพให้เกินวัยนะคะ เพราะว่าเด็กสมัยนี้พัฒนาการค่อนข้างเร็วนะ ซื้อให้เกินนิดนึงแล้วก็เลือกที่ปลอดภัย มีมอก.นะคะของเล่นบางอย่างดูดีมาก แต่ถ้าเกิดไม่ได้ผ่านการนำเข้าอย่างถูกต้องหรือว่าแบบ ไม่มี ผ่านมาตรฐานเนี่ยค่ะพี่กัลกลัวเรื่องของอะไหล่หลุดแล้วมันเข้าปากเข้าคอสีที่ผสมสารตะกั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรื่องของอันตรายเพราะว่าบางทีลูกจับมาจับเสร็จสัมผัสยังไม่พอเอาเข้าปากอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องระวังนะคะในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้พอดีเป็นช่วงของการขอ e-receipt เนาะ มันจะมีงานแม่และเด็กเนี่ยเดี๋ยวพี่กัลจะไปวันที่ 6-9 กุมภานะคะรอบนี้จัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ 6-9 กุมภานะคะงาน BBB ครั้งที่ 58 นะคะใครไปบ้างนะคะก็คอมเมนต์บอกได้นะพี่กัลก็จะไปเหมือนกันไปอัปเดตของแม่และเด็กค่ะในงานจะมีร้านที่ออก e-receipt ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวว่างๆจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะก็จะบอกว่าไปเลยนะคะเปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะฮ5ถึงฮ6พาลูกไปเลือกเองก็ได้นะคะไปจับไปอะไรงานมันกว้างเดินสบายมีที่นั่งให้เยอะมีที่ห้องให้นมด้วยนะคะก็แนะนำเลยนะคะ ไปกันนะคะพี่กัลว่าไม่ได้แออัดมากนะคะ ไปพาลูกไปดูนะคะแล้วเขาชอบเขาจับชิ้นไหนอะไรเงี้ยเราก็เลือกชิ้นนั้นให้ลูกได้นะคะ บางทีและอีกอย่างหนึ่งถ้าในงานส่วนใหญ่ก็เป็นร้านแบรนด์ดังอยู่แล้วค่ะของเล่นก็จะปลอดภัยนะคะมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้นะคะ นะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะคำถามทาง Facebook หมดแล้วนะคะก็ ไปเจอกันอีกทีนึงกับพี่กัลที่งาน BBB นะคะ 6-9 กุมภาที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ 10 โมงถึง 2 ทุ่มฮ5ถึงฮ6ค่ะไปอัปเดตสินค้าแม่และเด็กกันนะคะวันนี้พี่กัลไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ